ว้า พี่สิงห์กับน้องเสือมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ ต้องแต่งตัวต้องใช้ตัวละคร เดียวกันเขาจะได้รู้ว่าเป็นพี่น้องกัน <laughs> พี่สิงห์น้องเสือมีเขี้ยวด้วย รอบนี้ต้าโดดที่ไม่ได้โดด
We can land here.
ตรงไหนก็ได้ต้าที่คิดว่าจะมีของดีๆเยอะๆ เอาไม่อยู่เลย ผมขอแยกลงในรูแล้วกันนะผมจำทางเขาได้ ฮารูตรงนี้ ระวังทุกฝีก้าวนะพวกเรา ไม่รู้ศัตรูจะโผล่มาเมื่อไหร่ หมอนี่ลงมาได้เกาะ3เลยสเก็ตบอร์ดไปเผื่อ นี่แหละครับปืน DHR DRH แล้วก็เอา ไปด้วย LMG ศูนย์เหรอ ไม่มีคนเลยฮะ ท่านที่เป็นจุดที่แบบเนี่ยมีตลาด ไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่นมันมีตลาดขายของในที่เป็นหุ่นยนต์อยู่ไงข้างล่าง เป็นไซบอร์กต้อนรับอ่ะ <laughs> เป็นหุ่นยนต์คอยต้อนรับเพื่อขายของตลาดเถื่อนไง ถ้าใครไม่มีปืนมาซื้อปืนกับหมอนี่ได้
The revived flight will arrive in 1 minute.
มีคน
Hacker in.
โอเค บอทฮะ เกาะสองจะแตกเราต้องเก็บเกาะสองก่อน
Chip terminal is almost ready.
Enemy down Enemy down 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 สปอนดิรอบนั้นน่ะ หนักสุดแล้วเล่นเกมเล่นอยู่ใช่ไหมล่ะ มันเป็นหอคอยใช่ไหมพี่ยิงเก็บ เงียนหมดแล้ว อยู่ๆบอทสปอนขึ้นบนหอคอยแล้ววิ่งลงมา
The safe zone is collapsing.
งงอ่ะ ก็เพิ่งเคลียร์คนไป อยู่มาโผล่ยังไงบนหอคอย เราไปเอาอัปเกรดเถอะปะ
Using adrenaline shot now. The airdrop is coming.
ที่ต้องใช้แฮกเกอร์บ่อยซะด้วย เอาอัปเกรด ได้หมดถ้าสดชื่น หนาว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  ขนลุก
Skill chip ready for upgrade. Using adrenaline shot now.
แล้วพวกนั้นน่ะ
Hacker incoming.
กล่องกำลังจะลงดิ ต่อหน้าเลย ลงแล้วไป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  เป้าหมาย
The revived flight will arrive in 1 minute.
ทีมเดลต้าพร้อมลุย อ้าวไม่ครับงั้นพี่จัดการเอง เดลต้าทางซ้ายซ้ายมือ จะลงทำไมอยู่บนหอก็ยิงได้ป่ะ มีตัวหนึ่งบนถนนน่ะ โอ้โหพอหอจะขึ้นเพียบเลย กูเลยไม่ได้ยิงสักตัว หนวดตัวดึงนอนอยู่นั่นน่ะมาขึ้นเถอะอ้วน ไม่ต้องวิ่งไปกินขนาดนั้นหรอกจะรีบไปเอา airdrop นี่ เดี๋ยวบัดทิ้งไว้นี่ซะเลยเนี่ย เฮ้ย
The airdrop is coming.
ส่วนของพี่จะเปลี่ยนเป็นปืนที่แต่งจากกล่องเพราะว่าพี่ต้องทำ quest ครับ รอบนี้เป็นปืนนี้ครับผม MC ที่มีแล้ว
Hacker incoming.
ไม่มีคนเลย เอาไงต่อน้อง ไปล่าอีกสักกล่องไหม ดูสุดซ้ายไปตกไหนน่าจะตกแถวเราอ่ะ เฮ้ย ตกใจตอนเปิด minimap อยู่ชื่อไม่ขึ้น พี่ตกใจนึกว่าต้าวิ่งตัดหน้า <laughs> นึกว่า คนวิ่งตัดหน้า ไปกันเลย
The revived flight will arrive in 1 minute.
ฮุม โกฮุมโก ไม่ขับก็ออกมานะเบอร์3กล่องยังไม่ตกถึงพื้นเลยตาพี่ลงมาเหยียบกล่องแล้ว
Pay attention to the front mark.
หมดแล้วไปนั่งอีกฝ้ากดีกว่าจะได้ไม่โดนยิง อาจจะมาขึ้นไหมครับเพื่อนรอนานแล้ว เบอร์4เนี่ยจะเอายังไง ขับเองซะแล้วนะ
The airdrop is coming.
ตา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 ระวัง
Pay attention to the right mark.
Our vehicle is about to be destroyed. We can't stay on this chopper. Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
โอ้พี่เกือบตายแล้วอ้วน
Exposed. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
พี่โดนสุนัขกัด พี่ลืมดูน้อง โอ้ยไม่นะ
You can still return to the battle.
เพื่อนเปิดฉากใหญ่อย่างเดียวเลยเหรอ
Hacker incoming.
แฮกก็ไม่ขึ้นไม่ได้อยู่ใกล้เลย เรา รู้สึกว่าเราต้องข้ามน้ำซะแล้วล่ะอ้วน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Chip terminal is almost ready.
งั้นเราต้องหา RGP ต้าในกล่อง AirDrop มี missile ติดตามไหม มา แอร์มันหมดไปแล้วดิ แต่ว่าไม่มีหรอก missile ติดตาม
Pay attention to the rear mark. The safe zone is collapsing.
ฝั่งไหนอะ
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Engaging the enemy.
ปาดนี่เพิ่งได้คิวที่3เองเหรอ
Using first aid kit now.
<laughs> นี่เล่นจนจะจบเกมได้2คิวเนี่ยนะ แย่ครับแย่จังหวะเนี้ย ตอนขับฮอนะมากันเต็มเลยบอทเบิร์ด ทีอย่างนี้เราไม่มีมาเลย อ้วนไปอีก เพื่อนล้มอีกไปโดนหาเลยทางนั้นอีก โอ้โดนวงบีบสงสัยลืมไปว่าตัวเองเกิดแล้ว ล่อนให้ถึงน้ำครับ ปั๊บ ไม่โดนครับไม่โดน
Hacker incoming.
ไม่มีคนด้วยแถวนี้ เราต้องเก็บอุปกรณ์บางอย่างอ่ะอ้วนอาจเราจะต้องดักแถวนี้ เบอร์3พี่ช่างกล้า โอ้โหไซส์สเก็ตบอร์ดไปเอากล่อง airdrop
Hacker incoming.
พยายามใช้แฮกเกอร์อยู่นะแถวนี้แสดงว่าไม่มีเลยอะ รถถังยังไม่เด้งยังไม่เดี้ยงด้วยสงสัยจะโดนเป็นเป้าหลักอ่ะอ้วนมาเหอะ ในกล่อง airdrop จะมีขีปนาวุธเป้าวะ ใครว่าไม่เหลือแล้วครับผม พร้อมแล้วครับมา
อะไรทางกูวะ
แสดงว่าเหลือแค่4ตัวก็น่าจะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
The airdrop is coming.
มันไม่ยิงกันอ่ะ ที่หนึ่งแน่นอนเลย
ต้าอยู่ทางซ้ายทางขวามือต้าวิ่งขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวพี่จะเก็บรถถังคันนี้ก่อน อยู่ตรงไหนเนี่ย
เรา
ทำไมรถถังเป็นงี้วะ
Watch out. C9B incoming.
อุ้ยไม่ทันไม่หาเล ย
Your teammate has been killed.
เปิดถ่ายมาก่อนไม่ได้
Hacker incoming.
ปิดซะให้หมดปิดซะให้หมด
คุณตี้นายสู้ไหวอยู่
ใช่ใช่
ใจเย็น คุณตี้ที่มันมาสองคนที่มันน่าจะขับรถไป
รถถังมีคนเดียวครับผม ไปไหนกันแล้วก็ไม่รู้พี่ยิงตัวพี่เมื่อกี้ไม่ตาย
อุ้ยทำไมยิงห้าวะ
ก็เหลือทีมละสองไง
นายขวา
ยิงล่อครับยิงล่อ
ซ้ายนายซ้ายมา แล้วอ่ะ หลังหินไม่ต้องไปสนใจมันเอาใกล้ๆนายอ่ะมันเลื้อยอยู่
พี่รู้แล้วพี่ได้ยินเสียงนี่
นายหลังหินนายมองแล้ว หลังหินมองนายแล้ว
Hacker incoming.
มองมาก็ปิดสิครับ
แอบแล้วไม่กล้าพูดแล้ว เมื่อกี้มันอยู่ข้างบน
พี่เห็นในตัวที่นอนในทุ่งหญ้าแล้วอ้วน
Only two teams left, getting close to victory.
มันเป็นกล่องไปแล้วอ่ะ
แสดงว่าตัวหลังหินตัวแน่นอน
Chip terminal
ไม่ไอตัวเนี้ย
ไอตัวหลังหินนายตัวหลังหิน
is almost ready.
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่ใจเย็นใจเย็น อย่ากดดันพี่พี่จะปิดแมปก่อนจะวิ่ง อย่ากดดันพี่เชียวนะแต่ตอนเนี้ยหัวใจเต้นตุบตับตุบตับเลย ดูปลามามั่วเลยปลามามั่วเลย
ไม่
The safe zone is collapsing.
คือฟันมัน แล้วก็ฟันไป
ก็ไม่เข้าหรอกแต่ก็จะโดนปิด skill ณบัดนาว
Hacker incoming.
เอาละจังหวะนี้คือใครแม่นกว่าชนะไป
แม่งเลย
เฮ้ยโอ้ยไม่ไหว
นายจ๋าว่า
โอ้ปืน SMG อ่ะยิงไม่ทันหรอก
กูอ่ะยิงทัน
เลือดเขาน่ะสะแช่ดีลีนแต่พี่ไม่ลืมใช้
คือแบบ กูเสือกเปลี่ยนแม่ง เปลี่ยนกระสุนพอดีไอ้ห่าเลยไม่เปลี่ยนเลย
<laughs>
จังหวะนี้แหละไอ้ตัวที่เลยกูตาย
ฮ่าฮ่า ฮ่ายิงตั้งนานได้3 คิว อันหาดใจเหลือเกิน หนทางนี้อีกยาวไกลครับ